สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เพจแตงโมนิดาโพสต์ภาพโรเบิร์ตพร้อมเล่าเรื่องนี้ในคืนเสียชีวิต ยังคงเคลื่อนไหวโพสต์ภาพและข้อความต่างๆในคืนวันที่เกิดเหตุแตงโมนิดาเสียชีวิตอยู่เรื่อยๆจากเฟซบุ๊กแตงโมที่มีมือปริศนาโพสต์เรื่องราวต่างๆจนชาวเน็ตไม่ต้องหลับต้องนอน อย่างตอนนี้มีเพจใหม่ Happy Melon Official หลังเพจเก่าถูกปิดไปล่าสุดโพสต์ภาพโรเบิร์ตหรือนายไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์พร้อมระบุข้อความว่าพี่คนนี้จะพาหนูไปโรงแรมหนูถามว่าจะไปทำไมคะเขาบอกว่าจะไปรอเพื่อนถ้าอยากรู้ว่าหนูไปไหมต้องตามต่อค่ะพร้อมอีโมจิรูปมีดและอีโมจิหยดเลือดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ